สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดีย ชาแนล นะวันนี้มาถึงลุยงานกันเลยนะ
ไปใส่ไว้นี่เลยบ่เนี่ย
ปรับที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของคนผสมปูนนะพี่น้องนะ
เราพั่วพั่วมา เออ
แต่วันนี้มีแต่คนพิการนะ รวมถึงพี่ไทโซ่ด้วยพิการมากี่วันแล้วเนี่ย ไม่มีเมียนวดให้นะ เอฟ ซี ก็เลยไปกันใหญ่แล้วนะ
เกียงเข้าไป ผสมปูนละพี่น้องผสมปูนงานปูนเข้ามา
จะพูดเหรอ
เอาเอาเขาตีเขาโม่หน่อยเด้อ
ผมมีชื่อเลย
เดี๋ยวปล่อยของกันนะ
ปล่อยด้วย
มีชื่อเขา
เอาก็จะเอาของมาปล่อยเหมือนกันอ่ะ
เร็วมากเลย เอ้าเสร็จแล้วได้นี่ไดโอ้ไม่อยากจะพูดเลย
ไม่อยากจะชื่อ
เดี๋ยวเขาจะว่าเราหนิดแรง
โอ้ เจร่วง
เน็ตแต่งนะ
เจร่วงเจร่วงโอ้
เจะร่วงเอ้าเขาหามแล้ว
เหมือนชาลีเลยทีนี้ ทำอะไรไม่ถูกเลย ตื้นตันใจ โอ
พี่เทโซ
้
พี่เทโซ
นะ
พ่อมาต่อยบอกว่าไม่ต้องย้อมผมแล้วพ่อมาต่อยบอกให้ไปกัดเป็นสีขาวเลย
ใช่
อืม
ไปสีขาวเลย
โอ้ย
ต้อง ต้องไปจอแฟชั่นเลย
แฟชั่นเลยเนาะนี่
สีขาวสดใส
เออ
หือสีขาวสดใส
ไม่ได้มีท่านได้ตั้งซื้อเริ่มตั้งซื้อไป
โอ้ตัวเล็กนิดเดียว
มันตั้ง เรื่องไหน
เออ
อัดลวดมันทันแล้วอยู่
เก็บไว้ก่อนผ้าตัวนี้
แต่เฮาตัวนี้คือเก่าอะล่ะ
ใส่ตัวใหม่ ใส่เสื้อที่ซักแล้ว ไม่ใช่ที่ไหน
อืม
อ๋อ จบแล้ว
อืมอืม เออ ใส่ใส่ใส่ ใส่เขาเลย สมเลย
ไปผู้ชมเลย
น้ำพุทธก่อน
อืม
น้ำพุทธก่อน
นะยามา
เปิดเลยน้ำครับ
นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะเราตอนนี้ก็
เนี่ย
น้ำ
ทำการเตรียมทำเทปูนแล้วนะทุกท่านนะ
ถึงไหมก๊อกถ้าไม่ถึงขยับโม่ปูนมาอีกนิดนึง
งานปูนมาแล้วงานปูนมาแล้วนะฮะ
ขยับโม่ปูนมา
อืม
เออ แจ๋ว
มาเลย
ซ้ายเสียบปลั๊กเลย หมุนเลย
เส้นน้ำปิดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวรถเหยียบนะอ้อมไปทางนู้นก่อน
อ่ะ
พืชไม่มีมานั่งตรงนี้นะ
ไม่มีครับตรงนี้
อยู่ตรงนี้อ่ะ
ครับไม่มีตรงนี้
ใส่ปูนลงไป
เจ้านายกเลยทีนี้ยกปูน
โอ้ยมันง่ายเว้ย
เออ คือคักแท้บัดนี้
โอ้ อืม
มันดีเนาะ
อัน
อืมเจ๋วเนาะ
อันนั้นก็คลวนโกลงเลยเนาะปัดทุกทุยเลยเนาะ
โอ้มันใช้ได้เนาะแบบนี้นะ ดี
เราเต็มไม่ดีรอ เอฟ ซี บุกเลยครับผม
โอ้โห
บ่าวชมกับพิการครับพิการอยู่ปวดแขน
ครึ่งนึงว่ะ
ครับ
จูดูเปลงแล้วกันไหน
วนโลโต้บวมมันเนี่ย บวมไม่หายครับ เอฟ ซี แล้วก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะครับ เอฟ ซี นะครับผม
สวัสดีนะ เอฟ ซี โม โมแรกเนาะ
ไว้เริ่มเครื่องแล้วเริ่มเครื่องครับพี่น้อง
โมแรกของวันนี้นะท่านผู้ชม
น้ำน้ำเลย นี่
น้ำเลอะเทอะไปหมดแล้วเอาคู่เอาอะไรมาใส่ไว้ก่อนดีกว่า
เอากระมังนี่ไปใส่เลย
นั่นนั่นน่ะถังสีนะ
ทั้งสีทั้งสี
อ่ะยกเข้าไปอีกหน่อยกระมังนะ เดี๋ยวมันเตะ
ทางสีผมออกดึง
สวัสดีครับพี่น้อง
ดึงออกได้อะ ผมดึงออกไม่ได้
เสียงนี้ดีดี
<laughs> ยังดีเนาะ
ตอนนี้ก็นะคะกำลังรองน้ำไว้นะคะจะได้ไม่ต้อง
การงาน
ถือสายยางไว้นานๆ
ส่งไว้ก่อนนะทีนี้เราก็จะทำงานนะ เอาไปที่เลยพี่น้องตาม
สังกะสีเฮาน่ะบัดเทปูนน่ะมันเปื้อนแท้เด้
เคลียร์งานปูนให้เรียบร้อยนะพี่งานข้างหลังพี่น้องจะได้จัดแต่งเสื้อผู้สาครับ
ฟ้าไว้หั่นน่ะ สังกะสีอะน่ะ
อ๋อเราไม่ถึงตรงนั้น
บ่เป็นหยังหรอก
มันสิเปื้อนน่ะนะ
เปลี่ยนดอก
เราเมื่อกี้น้ำนิดหน่อยไม่เป็นไร
สบายสะดวกนะพี่น้องที่ทุกท่านนะ
เออ ทั้งทีทั้ง
เราก็อย่าไปเลอะตรงนั้น ล่าสุดนะ เอฟ ซี โม่แรกนะพี่น้อง
โม
หมุนอะไรเนี่ย
โบ ดูให้
เราหมุน ปูนเฉยๆป่ะนี่
ครับ
ทรายยังบอก
ทรายใส่แล้วเด้พี่ไทโซ่ใส่แล้ว ผู้บ่าวไทโซ สาวบาทเด้อค่ะ
แล้วทำไมมันน้อยจังเลยทราย
ไม่รู้
นะ
แต่ทรายแล้วเปล่า
ใช้เท่าไหร่
ไปประมาณเลยประมาณเลย
ไอ้โคตรหัก
บอกว่า กลับมานะ
ใส่หกว่ะ
แต่กลับมานะดาว ดูสีมันดูสีมาสี
เดี๋ยวดูสีก่อน
สีเขียวใช้เลยอ่ะ
วันนี้ก็เล่นปูนนะพี่
ช่างครับตรงนี้ไม่ต้องเอาออกครับเพราะว่า ออกมานี่ จับนี่ก็เลย ไปนู่นเลยครับ
มาทาน
พี่ไทโซ
มาทานครับ
พี่สาวบาท
ได้ มามา
แม่เสร็จแล้วเด้อ
เออ
เออแม่ทำเอง
จะได้ก็ นี่ไม่ต้องออก นะครับ ยังไม่ได้ออกจากนี้
ครับผม
แต่ว่าทำมันเที่ยงกับเที่ยวออก ทำมันเที่ยงกับเที่ยวออก เป็นก่อน
ไปอยู่เจ้านายครับ ไปอยู่เจ้านายอย่างเดียวเลยวันนี้ อาศัยเจ้านาย
พี่เป็นเลย
โอ้
ปูนเริ่มสีกันไหนเลย
เป็นไรเลย
ครับ
สีกันไหนเราปูนเลยเนาะ
เออ เออไปอ่ะ
อยากจะทราบเยอะไหม
พูดพูดเลยนี่
ผมไม่ได้
มันเป็นอะไรเหรอ
เอ อน่า
ปูนมันสีมันแปลก
มันเป็นสียังไงอันไหน
ผมไม่อยากถ้าพูดอย่างนี้
มันไม่เหมือนลูกเขียวเหรอ
เนี่ยบ้านหลังนี้
นี่สีเหมือนอิฐเลยเนาะ
ที่กับผม
สีมันออกเขียวๆหน่อยไหม
อันนี้อันนี้ อันนี้
เขามาเอาไอ้เนี่ยใบกล้วยใบอะไรเลยแล้วจะมายุ่งอะไรอะไรวะ
สิงโต ซูเปอร์
คน
พูดงานฉาบก่อ ฉาบเท
จะให้ผมพูดเบาอย่างนี้
ๆอ่ะลุย
เราไม่เราไม่เอาปูนเนาะปูเทเนาะ
โอ้ใจอย่างนี้ผมก็ได้อยู่
เฮ้ยหินสามสี
โกนโกนโกน
นี่
โกน
มาดูไปไปให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
อืม
ไอ้บ้างเนี่ย
เดี๋ยวแตกอยู่เรื่อยเลย
โอ้แตกแล้วสิ
เตวแตกพี่น้อง
โอ้ตกใจ
อาบัง บังเนาะ
เทนี้ก็ ตกใจ
คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
โอ้ยโบ เอาผมคนมันจับมันไม่แต่ว่ามัน
กูเทนะเลย
ตอนนี้
พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ